สหภาพการบินไทยขอมีส่วนร่วมแผนฟื้นฟู ย้ำต้องเป็นรัฐวิสาหกิจเท่านั้น Facebook Fanpage ที จี Union หรือสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย ได้ออกแถลงการณ์แสดงจุดยืนระบุว่า สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย ขอแสดงจุดยืนในการดูแลบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน โดยเน้นในเรื่องของสถานภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจ และการอยู่ร่วมกันของหน่วยงานทุกหน่วยงานของบริษัท และการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ รวมถึงสวัสดิการของสมาชิก และพนักงานบริษัท ทุกท่านตามสภาพการจ้างที่มีอยู่เดิม ตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ และกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน อย่างไรก็ตาม สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย ขอแสดงความเห็นด้วยกับการปรับปรุงแก้ไขกับโครงสร้างขององค์กร การเพิ่มรายได้ การลดค่าใช้จ่าย การกำจัดอิทธิพลทางการเมือง ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ รวมถึงการลดขนาดขององค์กร อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และด้วยความสมัครใจของพนักงาน ตามแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ที่จะผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี และไม่กระทบกับสภาพการจ้างของพนักงานบริษัท สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย ยินดีให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ในการฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน โดยขอแสดงเจตนารมณ์คัดค้านการแปรรูปบริษัท ด้วยการแบ่งแยกหน่วยธุรกิจของบริษัทออกจากกัน และหรือมีผลให้บริษัทการบินไทยต้องพ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจ เนื่องจากการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติ และต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ดี เกี่ยวกับประเด็นแผนฟื้นฟูของการบินไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้าว่าแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคม และคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจที่จะเสนอมาหลังจากให้เวลาในการแก้ไขมานานพอแล้ว ครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายที่รัฐบาลจะดูแลไม่ให้แย่ไปกว่านี้ เพราะฐานะการบินไทยค่อนข้างยากที่จะมีการปรับทั้งในองค์กร บุคลากร ปรับโครงสร้างต่างๆทั้งหมด ซึ่งคณะกรรมการ ผู้บริหารและสหภาพแรงงาน ทุกคนต้องร่วมมือกัน ถ้าคงยังไม่ปฏิบัติตามเดิม จะเกิดปัญหาและลำบากมากไปกว่านี้